คลิปนี้พาร์คจะพาไป 3 สถานที่แฮงเอาท์ในกรุงเทพที่ให้ feel เหมือนอยู่นิวยอร์กซิตี้ไม่ว่าจะไปเดินเล่นย่านชิดลมเพลินจิต ไปหน้าห้าง gaysorn Amarin และ OCC One City Center ถ่ายรูปออกมาเหมือนอยู่ต่างประเทศจริง ๆ หรือจะไปทานอาหาร fine dining สไตล์ New American นะครับ ที่ Caper by Dan Bark กับบัตรเครดิต ttb Reserve Infinite แล้วก็ปิดท้ายไปดื่มด่ำกับบรรยากาศบนชั้นรูฟท็อปที่ Char Bar ที่โรงแรม Hotel Indigo Bangkok Wireless Road จะเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับ
Khun Park TV.
ที่แรกที่เราจะไปกันนั่นก็คือห้าง gaysorn Amarin ที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็น Louis Vuitton ที่เป็นคาเฟ่ให้ feeling เหมือนกับอยู่ต่างประเทศจริงๆ เหมือนกับย่าน Fifth Avenue ในนิวยอร์กที่พาเคยไปมาเลย บรรยากาศโดยรอบมัน clean clean เหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆ พอมาถึงก็ถ่ายรูปเล่นเลยครับ และที่ gaysorn Amarin นะครับ เราสามารถเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตึก OCC One City Center นะครับพาร์คชอบมุมที่เป็นก้อนหินเรียงสลับกันไปมาข้างหน้าเล็กบ้างใหญ่บ้าง และมีละอองน้ำออกมาครับทำให้บรรยากาศตรงนั้นเหมือนอยู่ต่างประเทศจริง ๆ นะครับ feel หนาว แต่จริงๆ คือ 30 กว่าองศานะครับ อากาศประเทศไทย พอมีละอองน้ำก็แบบมีความเย็นขึ้นมานิดนึง และตรงจุดนี้ยังมีร้านกาแฟอาราบิก้าด้วยนะครับ ก็มานั่ง chill ดื่มกาแฟ แล้วก็ชมวิวตรงนี้ได้ครับพาว่าตรงนี้เป็นอีกหนึ่ง photo spot ที่น่าสนใจ อยากให้ทุกคนได้ลองไป หลังจากที่ไปถ่ายรูปกันมาเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันครับ และเราก็มากันที่ร้าน Caper by Dan Bark นะครับ เป็นร้านอาหารสไตล์ New American Casual Dining โดยเชฟแดนครับ ที่ร้านนี้เขาจะมีการถ่ายทอดเรื่องราวและไลฟ์สไตล์ของเมืองนิวยอร์กผ่านหลากหลายเมนูอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงการตกแต่งของที่ร้านนี้ด้วยนะครับ ให้ feel แบบเหมือนอยู่นิวยอร์กจริง ๆ มีการตกแต่งสไตล์ Gatsby ความ Art Deco แล้วก็มีความคลาสสิกมากๆด้วยเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่นิวยอร์กจริงๆครับ และพาก็ได้ชวนเพื่อนมาด้วยครับมาทานอาหารกัน นั่นก็คือคุณโจ้ชลวิทย์นะครับที่เพิ่งประกวด Supra ไปได้อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย Appetizer ก็มาถึงครับ เยอะมากเลยครับ ก็จะมี beef tartare นะครับ
วิธีทานก็คือให้คลุกทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน ทานคู่กับข้าวเกรียบรอบนอกครับ
อืมอร่อยมาก
คือมันมีความแบบ Korean เข้ามาผสม เพราะว่าเชฟเป็น
อืม
Korean American
อ๋อ
ต่อมานะครับก็จะมีซีซ่าสลัดนะครับ
เราจะมีเป็น white anchovy ครับเบคอนแล้วก็เป็น Parmesan cheese ครับ
จานต่อมาครับเป็นอูนิ toast
ตรงกลางจะเป็นซอส bouillabaisse ครับ on top กับอูนิแล้วก็คีนัว
หวานจริง
ฉ่ำมากจริงๆ
อันนี้จะเป็น truffle toast ตรงกลางมี truffle mousse แล้วก็ on top กับ parmesan cheese แล้วก็เป็น black truffle ด้านบน
ทรัฟเฟิลคือแบบตีจมูกขึ้นมา โดยรวมนะครับสำหรับ appetizer 4 จานนี้มันอร่อยทุกจานเลยจริงๆ ให้ 10 10 10
มาแล้ว main course
จานแรกก่อนนะครับ จะเป็น sea bass ครับ เสิร์ฟกับซอส romesco ครับ อีกจานหนึ่งจะเป็น Hunger Steak and Broccolini ครับ เสิร์ฟกับ mashed potato ครับ grilled broccolini แล้วก็เป็น
ครับ
Szechuan chili oil กับ beef juice on top
อร่อยมาก
คือดีมาก juicy แล้วก็สุกกำลังดี เชฟแดนคือทำอาหารอร่อยมากจริงๆครับ ต้องลอง
sea bass นุ่มมาก ถูกต้องมากเลย
Cheers.
มาต่อที่จานของหวานเลยนะครับ จานแรก Banana Bread and Bacon Ice Cream ครับ อีกจานหนึ่งนะครับจะเป็น Dark Chocolate Semi Freddo ครับ Enjoy นะครับ
ขอบคุณครับ
โดยรวมนะครับ อร่อยทุกจานเลยครับพอถึงเวลาเช็คบิลครับสำหรับมื้อนี้พาก็จะจ่ายด้วยบัตรเครดิต ttb Reserve ครับ ได้รับส่วนลดเงินคืนสูงสุดถึง 50% เลยครับ
50เลยเหรอ
ใช่
เยอะมาก
นอกจากใช้ที่ร้านนี้แล้วนะครับ และเรายังใช้ได้อีก 19 ร้านที่เป็น Fine Dining และ 9 ร้านที่เป็นมิชลินเลย
คือถ้าใครตามเก็บมิชลิน fine dining ก็คือคุ้มมาก
คุ้มมาก เขายังครอบคลุมถึงแทบทุกหมวดเลยนะครับ กับไลฟ์สไตล์ของเรา อย่างเวลาพาเดินทางไปต่างประเทศ เราใช้บัตรเครดิต ttb Reserve เนี่ยก็คือคุ้มมากเหมือนกันครับ เช่นทุกการใช้จ่าย 10 บาทเท่ากับ 1 คะแนนครับ ถ้าช็อปออนไลน์คะแนนคูณ 2 ครับ ทุกการใช้จ่าย 5 บาทเท่ากับ 1 คะแนน หรือถ้าใช้จ่ายในหมวดประกันชีวิตนะครับ ได้คะแนนถึง 10 เท่าเลย เขายังมีรับคะแนนสะสมรายปีสูงสุดถึง 180,000 คะแนน เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่กำหนดครับสำหรับ 180,000 คะแนนนั้น สามารถนำมาแลกเอกสิทธิ์เหนือระดับได้นะ เช่นเดินทางกับสายการบินไทยไปญี่ปุ่น ชั้น Premium Economy ได้ถึง 2 เที่ยวเลยครับ หรือจะไปออสเตรเลียชั้น Economy ได้ถึง 2 เที่ยวเลย หรือจะบินชั้นธุรกิจในประเทศของการบินไทยได้ถึง 6 เที่ยวเลยครับสำหรับใครที่มี plan เดินทางไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศพาร์คแนะนำให้ใช้ ttb Reserve เป็นบัตรหลักเลยนะครับ คือตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนชอบเดินทางจริงๆครับ ยกตัวอย่างเช่น ฟรีค่าธรรมเนียมการแปลงสกุลเงินต่างประเทศ 2.5% เพราะว่าปกติถ้าใช้บัตรเครดิตที่อื่นใบอื่น จะต้องเสียค่าความเสี่ยงค่าเงินผันผวนตรงนี้ 2.5%โดยปกติอยู่แล้วทำให้คุณใช้จ่ายได้อย่างเพลิดเพลินแล้วก็ถูกลงครับ และยังได้รับคะแนนสะสมด้วยสำหรับการแลกไมล์สะสมไปยังสายการบินก็คุ้มมากเหมือนกันครับ 3 คะแนนเท่ากับ 1 ไมล์การบินไทยและบางกอกแอร์เวย์สหรือ 2 คะแนนเท่ากับ Air Asia 1 point ครับ และเมื่อเวลาเราไปที่สนามบินเราสามารถใช้ Lounge ของ Lounge Key ได้ทั่วโลก 2 สิทธิ์ต่อ 1 ปีครับ และเรายังสามารถใช้คะแนนตรงนี้เพื่อแลกรับบริการสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นรถลิมูซีนรับส่งสนามบิน หรือส่วนลดพิเศษจากสปา หรือโรงพยาบาลชั้นนำในเครือ BDMS มีเลขาส่วนตัว 24 ชั่วโมงครับ และยังมีบริการแผนประกันภัยการเดินทางทั้งครอบครัว ทั้งการเดินทางในประเทศและต่างประเทศครับ ก็อุ่นใจเลยครับ และยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายที่พาร์คไม่ได้พูดในครั้งนี้นะครับ กับบัตรเครดิต ttb Reserve Infinite ครับ
ต้องมีแล้วใช่ไหม
ใช่ เหมาะกับนักเดินทางอย่างเรามาก ๆ ครับ ที่เห็นนั่ง business บ่อย ๆ เนี่ย ก็คือมีส่วนหนึ่งมาจาก ttb Reserve ด้วยเหมือนกัน ถ้าให้ซื้อตลอดก็ไม่ไหวครับ ก็ต้องมีการแลกไมล์บ้าง ถ้าใครยังไม่มีก็แนะนำให้ไปสมัครไว้สักใบนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมาก สิทธิพิเศษเหนือระดับเยอะมากจริง ๆ วันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาเป็นเพื่อน
Thank you เหมือนกัน
ไว้มากันอีก สำหรับที่สุดท้ายเราจะมาดื่มด่ำกับบรรยากาศบนชั้นรูฟท็อปกันครับ ที่ชารูฟท็อปตั้งอยู่ที่ชั้น 26 ที่โรงแรม Hotel Indigo Bangkok Wireless Road เป็นโรงแรมบูติกระดับ 5 ดาวใจกลางถนนวิทยุครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็น US Ambassador's Residence ครับ เหมือนแบบอยู่แมนฮัตตันอะเหมือนข้างหน้าเป็นเซ็นทรัลพาร์คล้อมรอบด้วยวิวเมืองครับ แล้วด้านหน้าไม่มีอะไรมาบังเลยครับ ที่นี่พาร์คก็ได้นัดเพื่อนมาเหมือนกัน ก็ได้เจอกับตาต้าครับ โอ้โห มาสวยมาก เซ็กซี่มาก พวกเราก็ได้สั่งเป็นค็อกเทลกันครับสำหรับค็อกเทลของพาร์คจะชื่อว่า Iceberg Alert เขาเล่นกับกิมมิคหนังเรื่องไททานิกในแก้วเนี่ยจะเป็นเหมือนกับน้ำแข็งนะครับในหนังเรื่องไททานิกนั่นเองสำหรับอีกแก้วหนึ่งที่พาร์คสั่งจะเป็น Pink Doll นะครับดื่มแล้วจะรู้สึก fresh มีความสดชื่นครับสำหรับอีกแก้วหนึ่งของตาต้าจะเป็น City of Stars มาจากหนังเรื่อง La La Land นั่นเอง ที่นี่เนี่ยเขาจะมีกิมมิคเกี่ยวกับฮอลลีวูดเนื่องจากว่าโรงแรมตั้งอยู่ที่ถนนวิทยุ มีลูกเล่นเกี่ยวกับวิทยุโทรทัศน์ฮอลลีวูดนะครับ สำหรับอาหารที่นี่ก็จัดเต็มมากเช่นกัน พวกเราสั่งกันเยอะมากจริงๆ ก็จะมี Char's Favorite Platter ครับ เสิร์ฟคู่กับ Chimichurri Sauce ครับ แล้วก็จะมี Spicy Salmon Bites มี Crispy Calamari ครับ มีชา Short Ribs Tacos ครับ อาหารคืออร่อยมากจริงๆครับ และตอนนั้นพระอาทิตย์กำลังจะตกด้วยครับ สวยมากจริงๆ ก็จบกันไป 1 วันนะครับ ที่พาร์คได้พาเพื่อนๆ ตะลุยในกรุงเทพเป็นสถานที่ให้ feel เหมือนนิวยอร์กเหมือนหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าสำหรับพาร์คคือรู้สึกเหมือนนิวยอร์กจริงๆนะ เพื่อนๆ ชอบที่ไหนก็ลองไปตามกันได้นะครับ รวมถึงได้ใช้สิทธิพิเศษจากบัตรเครดิต ttb Reserve Infinite ก็ได้ส่วนลดสูงสุดถึง 50%เลยที่ร้าน Caper by Dan Bark ครับพาร์ครู้สึกใช้แล้วคุ้มมากจริงๆ เพราะสิทธิพิเศษเยอะมากๆ
และพาร์คชอบตรงที่ไม่เสียค่า FX rate
2.5%เวลาเราใช้จ่ายสกุลเงินตราต่างประเทศครับ ใครที่กำลังมองหาบัตรเครดิตใบใหม่ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศ ชื่นชอบการเดินทางพาร์คว่าบัตรเครดิต ttb Reserve เนี่ยเหมาะเป็นบัตรที่ควรมีจริง ๆ ครับ และสำหรับคลิปหน้าพาร์คจะไปที่ไหนอีก ก็ฝากติดตามกับ episode ต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
Khun Park TV.